ทีนี้เราลองมาดูเกณฑ์ของโครงการวิจัยที่อาจจะเข้าข่ายการได้รับการพิจารณาแบบเร่งรัด หรือ Expedited review ความเสี่ยงที่จะเข้าข่ายในการพิจารณานี้ก็คือมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น แต่ว่ายังเป็นความเสี่ยงเพียงเล็กน้อยอยู่ ซึ่งความเสี่ยงเพียงเล็กน้อยหรือเราเรียกว่า minimal risk นั้น จะต้องไม่มากเกินไปกว่าความเสี่ยงในชีวิตประจำวัน โครงการวิจัยประเภทไหนบ้างที่อาจจะเข้าข่ายได้รับการพิจารณาแบบ Expedited review หนึ่ง โครงการประเภทที่มีการล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวของอาสาสมัคร และอาจเปิดเผยความลับของอาสาสมัครได้ แต่ผู้วิจัยได้มีวิธีการมาตรการการป้องกัน อย่างเหมาะสมจนมีความเสี่ยงไม่มากกว่าความเสี่ยง minimal risk สอง โครงการประเภทที่มีการใช้ข้อมูลจากโครงการวิจัยอื่น ซึ่งอาสาสมัครได้รับข้อมูลและได้ให้ความยินยอมแล้ว แต่ทั้งนี้การใช้ตัวอย่างดังกล่าวจะต้องไม่มีผลกระทบต่อความลับและสิทธิส่วนบุคคลของอาสาสมัคร สาม โครงการประเภทโครงการวิจัยที่ไม่กระทำโดยตรงต่อร่างกายของอาสาสมัคร เช่น การศึกษาโดยใช้ชิ้นเนื้อหรืออวัยวะที่ได้รับจากการบริจาค สี่ การเก็บตัวอย่างเลือด โดยใช้เข็มเจาะส้นเท้าหรือใบหู หรือการเจาะเลือดจากหลอดเลือดดำของอาสาสมัครผู้ใหญ่สุขภาพดีไม่ตั้งครรภ์ที่มีน้ำหนักตัวไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ภายในระยะเวลา แปด สัปดาห์ และเจาะเลือดไม่เกินสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ทั้งนี้การขอเก็บตัวอย่างเลือดจะต้องเหมาะสมและสอดคล้อง กับวัตถุประสงค์และวิธีการศึกษาวิจัย รวมทั้งต้องคิดถึงอาสาสมัครกลุ่มเปราะบางอีกด้วย ห้า ในกรณีที่โครงการที่มีการเจาะเลือดที่นอกเหนือจากข้อเมื่อสักครู่นี้ ให้พิจารณาจากอายุน้ำหนัก และสุขภาพของอาสาสมัคร ปริมาณเลือดที่เจาะจะต้องไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิลิตร หรือ สาม มิลลิลิตร ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ภายในระยะเวลา แปด สัปดาห์ หรือไม่เกิน สอง ครั้งต่อสัปดาห์ ทั้งนี้การขอเก็บตัวอย่างเลือดจะต้องมีความเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ และวิธีการดำเนินการวิจัย รวมทั้งต้องพิจารณาถึงกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มเปราะบางอีกด้วย ข้อ หก คือโครงการประเภทมีการเก็บตัวอย่างชีววัตถุล่วงหน้าเพื่อการวิจัย โดยใช้วิธีการที่ไม่ลุกล้ำ หรือ non-invasive เช่น ตัดผม ตัดเล็บ ในลักษณะที่ไม่ทำให้เสียโฉม ฟันที่ได้จากการถอนในการรักษาตามปกติ สารคัดหลั่งภายนอก เช่น เหงื่อ หรือแม้แต่รกจากการคลอดทารก น้ำคร่ำที่ได้จากการแตกของถุงน้ำคร่ำก่อน หรือระหว่างการคลอด เซลล์ผิวหนังที่เก็บโดยการขูด เซลล์เยื่อบุช่องปาก จากการทำ buccal swab การเก็บสปูตุมหลังจากการพ่นด้วยน้ำเกลือเป็นต้น เจ็ด หรืออาจจะเป็นโครงการประเภทที่มีการเก็บข้อมูลการรักษาโดยวิธีการที่ไม่ลุกล้ำ เช่น การทำ เอ็ม อาร์ ไอ การทำ อี ซี จี การทำอุลตราซาวด์ การทำ Doppler Blood Flow การทำ Echo ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือการวัด Body Composition เป็นต้น หรือเป็นโครงการประเภทที่มีการใช้ข้อมูล บันทึก เอกสาร หรือตัวอย่างส่งตรวจที่ได้เก็บไว้ หรือเพื่อเก็บไว้ในวัตถุประสงค์ที่ไม่ใช่เพื่อการวิจัย เช่น อาจจะมีการเก็บไว้เพื่อวัตถุประสงค์ในการวินิจฉัย หรือการรักษาโรคนั้น ข้อ เก้า โครงการวิจัยที่มีการเก็บข้อมูล จากการบันทึกเสียง บันทึกวิดีโอ หรือภาพเพื่อการวิจัย และประเภทที่ สิบ ก็คือโครงการประเภทที่เป็นการวิจัยเชิงพฤติกรรม ทั้งแบบบุคคลเดี่ยว แบบบุคคลกลุ่ม หรือการวิจัยเชิงสำรวจ การสัมภาษณ์ซักประวัติ ไม่ว่าจะเป็นแบบโฟกัสกลุ่มหรือเป็นแบบสัมภาษณ์ทั่วไป การประเมินโปรแกรมต่างๆ หรือวิธีการเกี่ยวกับประกันคุณภาพ โครงการทั้ง สิบ ประเภทเหล่านี้อาจจะเป็นโครงการที่เข้าข่ายการได้รับการพิจารณาแบบเร่งรัด หรือ Expedited review แต่ทั้งนี้หากโครงการนั้นเป็นโครงการประเภทเร่งรัด แต่ไม่สามารถให้การรับรองได้ ต้องนำเข้าพิจารณาในคณะกรรมการแบบเต็มชุด หรือ Full Board Review สำหรับโครงการที่ได้รับการพิจารณาแบบเร่งรัดไปแล้ว และได้มีการรับรองแล้ว แต่ผู้วิจัยมีการเปลี่ยนแปลงโครงการวิจัย และต้องการยื่นขอพิจารณาอีกครั้ง หรือเราเรียกว่า amendment คือการยื่นขอพิจารณาภายหลังการรับรอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พูดต่อไปนะคะสำหรับโครงการวิจัยที่ได้ถูกรับการพิจารณาโครงการแบบเร่งรัดนั้น ผู้วิจัยจะต้องมีการส่งรายงานความก้าวหน้า หรือ Progress Report